ครอบครัวทุกคนอาจจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบสุขใช่หรือเปล่า หรืออาจจะไม่ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของผมให้ฟัง เริ่มจากไอ้นักเลงประจำบ้าน ไอ้แม็กซ์ ไอ้นี่มันเป็นพี่คนโตที่มีแต่สร้างเรื่องไปวันๆทำให้คุณพ่อต้องปวดกระบาล ใช่แล้ว ต่อมาคือผมเอง ผมชื่อว่ามิก เป็นน้องคนเล็กสุดของบ้าน ครอบครัวของพวกเราได้ก่อตั้งบริษัทรถยนต์ส่งออกขายทั่วประเทศและได้โกยเงินมหาศาล จนกลายเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขในชีวิตมากๆ แต่ว่าก็มีแค่สิ่งหนึ่งที่พวกเราไม่เคยได้ ก็คือความรักจากคนในครอบครัวกันเอง
เฮ้ย มายังไงลูกน้องกูอ่ะ อ้าวพูดยังไงอ่ะ อ้าว จัดการดิ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
และในคืนหนึ่งพี่แม็กก็ได้แอบมาหยิบปืนของพ่อไป และหลังจากนั้นเรื่องร้ายๆก็ได้เกิดขึ้น
เฮ้ย กูว่าไอ้แม็กแม่งยังฝังใจกับพวกเราแน่เลยว่ะ
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยน้องมีอะไรน้อง
เป็นเหี้ยอะไร
ขอโทษว่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณพ่อน้องแม็ก ผมขอเรียกตัวคุณมาพบสถานีตำรวจด่วนๆ
ผมสัญญาเลยว่าคราวเนี้ยมันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก ผมยอมทุกอย่างที่ผมมีให้คุณเลย ได้โปรดเมตตาลูกผมด้วย ลูกผมไม่ใช่คนแบบที่คุณคิดกัน ไอ้แม็ก เพราะแกเลย แกทำให้บริษัทฉันต้องเสียชื่อเสียงเพราะแกคนเดียวเลย ด้วยพฤติกรรมโง่ๆของแกอะ
พ่ออะเคยสนใจผมบ้างหรือเปล่าล่ะฮะ
แม่ยิงพ่อทำไม
พ่อ ไม่นะพ่อ ไม่นะพ่อ พ่อ สุดท้ายแล้วนะครับ การดูแลครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญเสมอ หลังจากที่คุณพ่อได้เสียไป บริษัทยักษ์ใหญ่ของพวกเราก็ถูกยกเลิก ทุกคนแยกย้าย สุดท้ายก็จบไม่สวย ขอโทษนะครับพี่ชาย